สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มื้อนี้เด้อค่ะ มาสิมาเบิ่งพืชผักสวนครัวค่ะ มากับเอียกับหมู่ค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ
ตอนนี้อยู่บ้านคำให้แล้วจ้า
แม่เอีย ค่ะ ปันคำให้ค่ะ มาที่นี่เด้อค่ะ มีผักบุ้งค่ะกำลังสิเอาผักบุ้งไปผัดค่ะผักบุ้งปลูกเองค่ะปลอดสารพิษ
ค่ะผักสวนครัวเลยค่ะปลูกเองนะคะ
หอดใหญ่ๆเนี่ย
ป๊าดมากรอบแท้
กรอบปะ
กรอบบักคักเลย
อ๋อ
ไปเลย
เอากินกับตำบักหุ่งบ่ค่ะ
แม่นก็ตำบักหุ่งสวยเลยห้ามือเลย
อ๋อปลูกเองนั่นบ่ค่ะนี่
แม่นปลูกเองค่ะ
โอ้ปลูกเองค่ะปลูกเอง มีอย่างแน่ค่ะนี่ มีอย่างแน่ อันนี้อีหยังค่ะนี่อีหยังนี่โอ้ยเหยียบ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 ผักหอม
ผักหอมค่ะผักหอม เหยียบผักหอมค่ะ
โอ้ ตำบักหุ่งโอ้พี่น้องเอ้ยบักบวบบักบวบบักบวบ
กำลังเริ่ม
โอ้กำลังเริ่มปลูกโอ้พืชผักสวนครัวค่ะ พี่น้อง
มาบอกพุ่งนะจ้าหาจะปลูกนะคะ
ใหญ่ค่ะ
หาจะปลูกได้กินมาอีกแล้ว
โอ้
คุณถ่ายสักหนึ่งนี่กันหน่วยยังไง
ใส่ใส่ใส่
ค่ะคุณไง
โอ้บักบวบใหญ่จ้ะพี่น้องบักบวบใหญ่ป๊าดโธ่
กินสามขวดกับเบิดจ้า
เสียไปเฮ็ดจังไดล่ะนี่ฮะ
ไปอ้อมไปแกงเท่านั้นตัว
อ๋อเนาะ
พัดคือสีบ่ได้ดอกนั่ง
พี่น้อง อันนี้หมากหยังค่ะนี่หมากหยังค่ะนี่หมากเสาวรส
เอารถค่ะถ้าเข้ากันแบบกระทกโลก
บ้านเฮาเอิ้นหมากหยังน้อบักกระทกโลกวะติอ่าโอ้อันนี้ผักอีแม่อีหยังน้อนี่เนาะอีแม่หัวตะปลูก
ผักแป้นก็มีเด้คุณอ่ะผักกาดผักกาด
บักฮุ่งก็มี อ๋อผักกาด
ผักกาดนี่แม่กินเขาอิ่มแล้วบอก
โอ้ผักกาดหินมาสั่นอันนี้ผักเสียนค่ะพี่น้องผักเสียนหว่านจังสี่ล่ะจ้ะหว่านจังสี่ล่ะโอ้บักฮุ่ง
แม่กับน้าไทยกับบ้าน
นะอีแม่ค่ะ อีแม่นี่แหละค่ะเจ้าของสวน อีแม่ล่ะ
อ่ากระดาษไหม
โอ้นี่แหละผู้ปลูกค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้ผู้บอกเด้อนี่เด้อผู้ผู้ผู้เฒ่าก็มีป้าดสิโทเป็นตาตำแซ่บคักโอ้ยนอนพี่น้องเอ้ย